สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เอามาเอามา กูอีแฉ ขอออกมาเป็นปากเสียงให้แก่คนที่เขาไม่รู้เรื่อง ไม่อยากให้คนหูหนวกตาบอด โดนคนหลอกตบตา และเรียกง่ายๆ คือต้มตุ๋น จากที่กูได้เสาะสืบแล้ว พระพุทธชินราช ของไอ้พล หรือดารากกอก คือของปลอม และหากถึงยังไง กูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี บ้านของดาราไม่ใช่วัดวาอาราม มึงจะขนพระ สร้างศาลา และสร้างองค์พญานาคเพื่อ แถมทุกๆอย่างก็วางเรี่ยราด ขนาดพระนาคปก มึงก็วางข้ามหัวไปมา แถมวางบนดินเดิน และยังสร้างฐานตั้งพระพุทธชินราช แบบต่ำกว่าศาลพระภูมิเจ้าที่อีก มันใช่เหรือว่ามึงฮ่าฮ่าพระพุทธชินราชแท้ ต้องจากวัดพิษณุโลกเท่านั้น ซึ่งทางวัดไม่มีการจัดจำหน่าย หรือเปิดแผงให้เช่า พระประธานจะต้องสั่ง ตามแบบที่ทางวัดจัดทำขึ้น เนื่องจากตัวพระพุทธชินราช เป็นศิลปะ สมัยโบราณ อยู่ในควบคุมดูแลของทางวัด ร่วมกับกรมศิลป์ การจะสร้างหล่อองค์พระแต่ละรุ่น จะต้องผ่านพิธี พุทธาภิเษกหน้าวัด จะมีแค่พระเหรียญรุ่นแต่ละปี โดยส่วนมาก เป็นพระบูชาที่ไม่ได้หาเช่าได้ตามท้องตลาดทั่วไป ยกเว้นของทำเลียนแบบ จะหาซื้อได้ตามร้านสังฆภัณฑ์ ส่วนราคาของแท้จะมีราคาสูงพอสมควร แต่ไม่ใช่300,000 แบบของดาราแน่นอน พวกมึงเปิด Google หาประวัติ ก็เจอ เพราะเป็นพระคู่เมืองสองแคว จัดขึ้นเป็นมรดกโลกด้วย แต่ถ้าหากพวกมึงจะแย้ง กูว่าที่เอามาเพื่อจะยึดเหนี่ยวจิตใจ และกราบไหว้บูชา ไม่สนใจหรอก ของจริงหรือของปลอมอะฮะ ข้อนี้กูจะไม่เถียงนะ แต่กูแค่อยากจะออกมาเตือนว่า นั้นบ้านไม่ใช่ลานวัดอีดอก จะได้ปลูกสร้างวัตถุ องค์ พระองค์เจ้า หรือสร้างพญานาค และถ้าหากมึงจะสร้างเพื่อหลอกคน หรือเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง รับรองผิดกฎหมายแน่นอน คำเตือนจากกู ไอ้คนไหนโลกสวยพร้อมตายแทนเชิญเข้ามา กูจะขุดด่ายันทวดเลยมึง กูอุตส่าห์เปิดกะโหลกพวกมึง มันยังจะกล้ามาเสรอโง่เป็นควายในเพจกูอีก เด็กกูอีแฉจัดให้ละกัน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฟาดมันอีก พวกโง่งมงาย เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ฝากแอดดาทีอีพวกโลกสวย แต่หนังหน้า ปาตรีน เพจดังตอบกลับว่า กูขุดเรื่องจริงมาตบกะโหลก มึงที่บังอาจแหกตาประชาชน อย่าสะกิด พวกมึงมายิงเพจกูล่ะ ไม่งั้นกูแช่งครอบครัวมึง ทุกๆตัว ชิบหายหนองในแดก ทุกคนเลยนะมึง และถึงจะยิงเพจกูปลิว กูจะสร้างใหม่ ด่าอีกรับรอง คนถัดมาบอกว่า ด่าได้แซ่บมาก หนองในฮ่าฮ่า ช่วยกันดันให้กรมศาสนามาตรวจเลยค่ะ เพจดังก็ได้ตอบกลับว่า ใช่ใช่ แชร์เพจด้วยเพื่อน โอเคเห็นด้วยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรหน่วยงานที่ตรวจสอบ ส่งตรงเลยจ้า ใช่ค่ะ แบบนี้ทำให้ประเทศไทย ศาสนาพุทธ ตกต่ำลงไปอีก แค่นี้ประเทศก็ย่ำแย่แล้ว ยังมีพวกนรกทำศาสนาตกต่ำลงไปอีก อย่าหาทำ สำนักงานพุทธศาสนามีทุกจังหวัดนะ ไม่รู้มาตรวจกันยัง อันที่จริงต้องมีการหล่อพุทธาภิเษกด้วยไม่ใช่เหรอคะ เพจดังตอบกลับว่าใช่ คนถัดไปบอกว่าเขาจะเรียกว่า พิธีหล่อพุทธาภิเษก ขอบคุณค่ะ ส่วนมันอ่ะปลุกเสกเอง นักต้มตุ๋นพอ อีกไม่นาน มันทำแน่นอนคอยดูได้เลย องค์จะลงครั้งยิ่งใหญ่ มันไม่อยู่ถึงวันนั้นหรอกมึง งั้นมันคงซิ่งองค์ลงกรงูเสร็จแน่นอน เมียก็ขยันฝันจัง ฝันเห็นพญานาคบ่อย สรุปสร้างตามนิมิตเมีย พระก็แต่งเพลงให้อีก ไปกันใหญ่ อีเถิกเอ้ย มโนสร้างภาพเรื่องเก่งมาก วงในแจ้งรายงานมาว่า ถ้าอยากจะต่อตรงหาท่านเจ้าอาวาส จัดให้ได้เลยนะ คนประสานให้ได้เลยนะ จะดิ้นจะแถอะไร ระวังตกนรกนะบักพร ใช่จ้ะ มันจะได้ตกนรกแน่ ไอ้ดาราทำอะไร ไม่วางแผน ไม่ศึกษาก่อนเลย นึกจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง คิดกันเองกับพวกยูทูบเบอร์ ต่างฝ่ายต่างเอาประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง อนาคตจะผลยังไง ไม่สนไม่แคร์ เพราะคนชมก็ชมเกิน เยินยอก็เยินยอ เวอร์นะคะ ผู้มีบุญบารมี ใช่ค่ะ มันก็เลยเหลิง มันคงคิดจะเอาบ้านมันทำเป็นวัดแน่เลย นี้มันหากินกับความเชื่อศาสนาเลยนะ ก็เห็นแต่นักต้มตุ๋นเท่านั้นที่ทำแบบนี้ มีที่ไหนเอาพระมาตั้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวตู้ขายธูปเทียนดอกไม้ ตู้บริจาค ตามมาแน่นอน 100% จ้า มันเอาสมองส่วนไหนคิดนะ มันจะเอาบ้านของมันทำเป็นวัดซะงั้น หากินกับคนที่ศรัทธา เวรกรรมจริงๆ แทนที่มันจะไปปรับปรุงสภาพวัดให้ดีขึ้น เสือกอยากทำให้เหนือกว่าวัดซะเองซะงั้น หากินยาวเลย พวกอยู่ก็คอยได้เศษกระดูกไปตามๆกัน พวกต้มตุ๋นขอทานกลุ่มโต ณกกอก จริงค่ะ พระนาคปรก วางพื้นเลยอ่ะ วัดน่าจะตามดูบ้าง บอกของสูง ทำพิธีแห่แหนกันเอา มาเอิกกระเริกใหญ่โต สุดท้ายเหมือนของไร้ค่า มาวางแมะอยู่บนพื้น ใกล้เท้าคนไหมอ่ะ ถ้ามันนับถือจริง พวกมันก็บาปหนาแล้ว เรามาต่อกันที่อีกโพสต์หนึ่งนะคะ เพจดังได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีข้อความว่า หวัดดีมึง วันนี้กูอยากออกมาพูด เรื่องเงินบุญบริจาค สร้างพญานาค นาคา ตามที่กูรู้ คือเขาไม่เอาไปไว้ในห้องนอน ปะปนกับสิ่งของมั่วไปหมดแบบนี้นะ เงินบริจาคสร้างพญานาค เอาไม้เสียบเสียบอย่างกระถินเลยนะ ฮ่าฮ่า ใช่เหรอ ตอนเช้าก็ยกออกไปวางที่แม่ตะเคียนให้คนเห็นแล้วเพื่อที่จะให้คนบริจาคเงินตามกันพอค่ำๆก็ยกมาซกไว้ข้างเตียงนอนภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าวันนี้กูจะสร้างภาพซะหน่อยมึงก็ตาดีอีกกูแอบแล้วนะเพจดังก็ตอบกลับว่าเฮ้อก่อนจะสร้างภาพมึงทำความสะอาดห้องก่อนไอ้เขียวจะมาดีกว่าไหมฮ่าฮ่าทุกวันนี้มันไม่ทำมาหาแดกเท่าไหร่จนมีสมบัติพัสถานเงินทองมากมายสบายไปทั้งชีวิตแต่วันข้างหน้ามันคงจะชดใช้กรรมเงินที่ได้มาง่ายมันอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ชิบหายเดี๋ยวมันก็ออกมาแก้ตัวว่ามันเป็นคนบ้านๆบ้านแบบไหนไม่รู้ที่ต่ำไม่รู้ที่สูงกูก็บ้านเหมือนกันนะทำไมกูรู้ที่ต่ำที่สูงกรรมเมื่อไหร่จะมาคะสาธุมาไวๆหน่อยค่ะสงสาร FC ที่ยังตาบอดอยู่ค่ะป้าแตนทำไม่ถูกทำไมเอาเงินกองกฐินไปตั้งไว้ข้างหัวเตียงเออเนาะคิดว่าเป็นแจกันประดับหัวเตียงนี่หว่านับวันยิ่งไม่มีความอีแฉนั่นมันแจกันเงินนะดอกธงไม่รู้เหรอฮ่าฮ่าสงสารคนโอนเงินเนาะลูกเต้าคงจะกินข้าวกับน้ำพริกส่วนเขามีเงินเป็นกระบุงแล้วจ้า